สวัสดีครับ วันนี้ Learn and Travel ของเราครับมาอยู่กันที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองครับ วันนี้ครับผมรวมทั้งครอบครัวหอพิบูลสุขนะครับแล้วก็สมาชิกของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับรวมทั้งลูกศิษย์ด้วยนะครับนักศึกษาจากหลักสูตรวิศวกรรมโยธาและการบริหารงานก่อสร้าง วันนี้เรามาเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งทหารหาญกล้านะครับที่กันอาณาเขตให้กับพวกเราชาวไทยนะครับเรามาร่วมให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งไม่ว่าจะเป็นข้าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดาษเปียกนะครับแล้วก็มียากันยุงนะครับแล้วก็สิ่งที่จำเป็นต่างๆนะครับที่ใช้ในการ ดำรงชีวิตนะครับในความลำบากช่วงนี้นะครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันบริจาคนะครับที่กองทัพภาคที่สองนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับในเขตพื้นที่สงครามระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับมาร่วมกันครับมาช่วยเหลือทหารหารและก็ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในวันนี้ครับขอบคุณครับ